สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ พวกเรา เกมนะคะเกมนี้ก็จะมาทำอันนี้คือบ้านแหละพาไปชมสถานที่นะคะเราก็ จะมา เล่น อันนี้ก็ต้องเสียเงินนะคะแต่แถวก็ไล่ปัญหา สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือน้องของเอนะคะ คนนี้ค่ะเราชื่อว่าทอม สวัสดีครับ ชื่อหมีน้อย พี่วันนี้เราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มันเป็นมินิมาร์ท มาทอมไป ชึบ ถ้าเล่นอะไรเยอะกว่านี้อีกนะทอม ครับ เดี๋ยวไปกันเถอะ เรื่องมากจริงๆเลยโอ้ย ทำมันเถอะ ครับ เวลาหามากเลยนะเนี่ย มาแล้วทอมมาถึงแล้วนี่มาจับทูบกันเลย ไม่น่ารักเลย เออบอกที่รักไม่ให้หรอก มันก็ไม่สวยจริงๆอะพี่ ไม่สวยพี่จะเอาอันนั้น ฟ้าลูกอมเอานี้ดีกว่า ใส่ตะกร้าเลย ได้จับ ไม่เอาอ่ะไม่สวย ให้ลุงจับหรือเปล่าเนาะ ขอแดงนึงเดี๋ยวจะ ถ้าทำไมไม่ได้นะคะ ต้องเอาให้ตรงสี นะคะเอาให้ตรงสีเหรอ น่าจะไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่เสมอไปอ่ะ โชว์ อันนี้ก็ขอเอาออกมาเวลาออกมาก็ โหนี่กว่าจะได้นะคะนี่โอ้โหไม่เป็นระเบียบเลย โอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยขออภัยด้วยนะคะต้องเอาอีกแล้ว เราได้แล้วนะคะแผ่นดิส ก็ จะซื้ออะไรดีนะ แล้วก็เป็น ตัวนี้ แล้วเราก็จะไปขโมยของนะคะนี่ไงทอมเราได้หมดแล้วไม่ต้องซื้ออะไรอีกแล้วล่ะทอม โอ้ โหซื้อแค่อย่างเดียวพี่ไม่ต้องเอาแต่กล้าม อันไหนบอกแล้วไงว่าอันไหนสวยพี่ซื้อ ฮะ อย่าลืมเล่าผมด้วยนะ โอ้โหแหละ ให้พี่เขาคิดเงินก่อนทอม คิดเงินที่สม เพลง นี่ทอม กลับบ้านกันเถอะ ไปขโมยของพี่ใช่ไปกัน ไปที่สวนสาธารณะ นี่ทอมนายเห็นไหมน่ากินนะ ให้เลยน่ากินเลยนี่ขโมยไปหมด เลย อี เขาจะอยากได้ไปกับพวกเรา ไกลอะทอม ทอมแม่บอกกินนะไม่ให้หรอก กลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวขอเวลาไปกับบ้านแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม ตึ๊บมาถึงบ้านแล้วชิดตึ๊บนี้ นี่ไงทอมแล้ว นี่ของใส่ตู้เย็น แต่ว่าจำไว้ อย่า ใส่ ฮอทดอกกับขนมปังรวมกันนะคะไม่งั้นมันจะใส่ตู้เย็นไม่ได้ ถ้าทุกคนถ้าคิดว่ามันคืออะไรเพราะ ว่ามันสูงนะคะสูงกว่าอันนี้แล้วใส่ไม่ได้ระวังด้วยนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครอยากเล่นนะคะโหลดเลย เราจะให้นะคะ เกม ไปโหลดเอาใน4399กัน รู้สึกว่าอันนี้จะสนุกมาก เปิดตู้เย็นสจึ๊บ ไม่ทำ วันนี้ดึกแล้วนอนไปเถอะแล้วพี่ล่ะไม่นอนเหรอ นอนสิ หยิบสองคนด้วย เจ๋ง เจ๋ง เป้งเลยพี่ เอาหมวกไว้ตรงนี้แล้วนอนดีกว่า แค่วันนี้พี่ก็เหนื่อยมากแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ